สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอื้อมีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่เหมาะสำหรับดวงตามาแนะนำกับเพื่อนๆกันค่ะ นี่เลยค่ะ Veta-D ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับดวงตานะคะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้กับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าปู่ย่าตายายที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดถึง สิบเอ็ด ชนิดนะคะ ที่จะมาช่วยลดอาการตาผ้ามัวนะคะ หรือว่าต้อกระจกหรือว่าตาต้อเนื้อหรือใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องจอประสาทตาเสื่อมตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทุกปัญหาเนี่ย Veta-D สามารถแก้ได้ค่ะ ซึ่งเอื้อเนี่ยซื้อตัว Veta-D เนี่ยมาให้คุณพ่อลองทานนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าว่าคุณพ่อของเอื้อนั้นมีปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับสายตาค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยครับที่เรียกได้ว่าใช้สายตาค่อนข้างหนักมากเพราะว่าเราใช้สายตาดูโทรศัพท์วันหนึ่งหลายชั่วโมงบางครั้งไม่ได้พักก็ทำให้สายตาเราพร่ามัวแล้วก็ปวดตาก็จะคอยบ่นให้ลูกสาวฟังเป็นประจำ
ซึ่งตัวเนี้ยเอื้อให้คุณพ่อนะคะ ทดลองทานเป็นเวลาหนึ่งเดือนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ คุณพ่อทาน Veta-D ตัวนี้แล้วอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ผมทาน Veta-D ครบมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วครับหลังจากที่ลูกสาวซื้อมาให้ทดลองทานทีแรกก็ไม่คิดอะไรเขาซื้อมาให้ทานแล้วก็ทานไปเพราะเราเองก็ชอบบ่นให้เขาฟังเป็นประจำแต่พอทานไปได้ระยะหนึ่งปรากฏว่าอาการทางสายตาที่เราเป็นเป็นอยู่เรื่องของตาพร่ามัวปวดตาเนี่ยมันดีขึ้นอย่างชัดเจน Veta-D ก็เลยกลายเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาที่ผมทานเป็นประจำเลยครับ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ตัวช่วยบำรุงสายตาดีๆให้กับครอบครัวที่เรารักอยู่นะคะ เอื้อขอแนะนำ Veta-D ตัวนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอื้อต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย